โอ้ อันนี้แดดไม่ร้อนป่ะเว้ย แอร์ธรรมชาติครับเหลียวบุรีรัมย์ของพวกเรา หรือพอเหลียวครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม กับการทำงานของพวกเราเช่นเคยครับ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ บรรเลงกันต่อเลยครับผมกับทีมงานพวกเราครับเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ กับหน้างานขุดลำห้วย ลำห้วยไผ่ฮะเนาะบ้านโนนสว่างตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ทำรับหน้าที่ตรงนี้โดยเหลียวบุรีรัมย์เปสุรินทร์ครับ อยู่กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี สองหนึ่งห้า สี่ แล้วก็คูบต้า ยู ห้าห้า ครับเนาะ แบ่งหน้าที่กันชัดเจน น้องเหลียวอยู่บนรถ อยู่ด้านล่างครับพี่เป๋อยู่ด้านบนไงนี่ฮะ ทีมงานพวกเราครับผม จัดแจงเสร็จสรรพแล้วครับที่ดูบรรยากาศครับ ที่อยู่ที่กินฮะน่าสงสารน่าสมเพชเหลือเกินครับนี่ฮะ อยู่กันแบบรันทดครับอยู่กลางทุ่งนาครับกับบรรยากาศของพวกเรา อะ ให้ดูกองดินครับผมเป็นคันดินที่เยอะมากครับเนาะอันนี้จะเป็นคันดินครับ แต่ว่า อ่า <coughs> ขึ้นก่อนครับ ลำห้วยห้วยนี้ครับมี berm ด้วยครับผมเนาะ ไม่ใช่ว่าขุดแล้วดึง slope ขึ้นเลยเนาะไม่ฮะ มี berm มีครับ มันเลยต้อง ใช้เจ้าคูโบต้ายูอาครับ clearing แล้วก็เป็นเป็น อ่ามีหน้าที่ ในการทำดึง slope ครับนี่ฮะ ทำ slope จาก berm มาครับ เป๊ะเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ ในแบบมันกี่เม็ด เบิ่มกี่เม็ด เบิ่มกี่เม็ด เม็ดเดียวนะชัวร์ ดูดียัง <laughs>
ในในแบบมันไม่มีเขียนเนาะ
ฮะ
ในแบบมันไม่มีเขียน
ไม่มีบ่ เออเออดึงสวยประมาณนี้แหละให้มันอยู่ประมาณเม็ดหนึ่งเด้อจะได้ไม่ขี้เหร่เด้อ เนี่ย โอ้นี่ฮะ ด้านบนครับ เปสุรินครับเคลียร์ครับ โอ้โห ดินเยอะเลยครับผมเนาะตรงนี้ ทำให้คันดินลำห้วยนี้สูงมากๆเลยครับ ความลึกอยู่ที่สามเมตรครับจากดินเดิมครับผม ความกว้างของปากบ่ออยู่ที่สิบห้าเมตรครับ ก้นบ่อให้กว้างอยู่ที่ หกเมตรครับผม นี่ฮะหน้างานพวกเรา ตรงนี้มันสูงก็ต้องทำสูงครับเราไม่จะทำฐานใหญ่กว่านี้ก็น่าเกลียดครับก็เลยต้องทำฐานเท่าเสมอกันแต่ว่าเราต้องขุดตาม หน้างานกันเนาะดินมันห้วย ห้วยไปยังไงเราเอาอย่างนั้นครับเอาความสูงความยาวไอ้ความสูงต่ำตามลำห้วยแหละครับเนาะ เนี่ยตรงนี้เป็นดินโนนก็คันดินก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าด้านนู้นครับที่ไหลลงไปก็ไปเจอท่อน้ำตรงนี้จะเป็นอ่ามันต่ำลงครับผมเนาะมันก็เป็นพื้นที่ไม่เสมอกันครับ เป็นลำห้วยธรรมชาติครับนี่ฮะ ให้ดูเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ขุด งานลำห้วยวันนี้ครับผมเนาะกับเป๋ สุรินทร์แล้วก็เหลียวบุรีรัมย์ครับ พอเหลียวพวกเราก็ทำหน้าที่ control เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับเนี่ย ทำวันนี้เป็นวันที่สองครับผม อีกแป๊บเดียวก็จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับจบตรงนี้ฮะแล้วเราก็จะวนคืนครับผมตรงนี้คือสุดตรงนี้ครับผมแล้วก็จะวนคืนกันมานี่ฮะเปิดอีกข้างหนึ่งครับเราก็จะไล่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 กลับไปคืนก็ไปปิดงานอยู่โน่นครับเนาะ ถ้าไม่เกิดปัญหาอะไรหรือไม่มีอุปสรรคเรื่องของพายุฝนหรือเรื่องของฝนตกฝนฟ้าไม่เป็นใจ พวกเราน่าจะวันอังคารสัก ครึ่งวันน่าจะจบครับ เพราะว่าเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าวันก่อนเรายังวางตำแหน่งวางผังไม่ถูกครับเนาะแต่วันนี้ ไหลมาเร็วมากๆครับ กับพอเหลียวพวกเราครับนี่ฮะ นี่ฮะน้องเป็นมืออาชีพมากๆครับกับการทำงานครับ รักรถเหมือนกับรักเมียว่างั้นฮะ ปุ้งกุ้งปุ้งกีผมไม่กล้าสลัดเลยครับมันกลัวทะเลาะ <laughs> ดูอุ้มนี่นะครับผมของพอเหลียวครับเหลือๆครับผมเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี สองหนึ่งห้า ซี นี่ ถือว่า อุ้มได้ใหญ่มากๆครับกับปุ้งกีขนาดหนึ่งคิวครับแต่ว่าสามารถที่จะตักขึ้นมาแล้วอุ้มมาใหญ่กว่านี้เนาะ นี่ฮะเหลียวบอกว่าใจเย็นครับเนิบเนิบครับจริงๆมันใจร้อนอยู่รถมันไม่ไปครับเนาะจริงๆนะใจอ่ะใจไปเกินรถครับ อ่าหัวใจวัยรุ่นอยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องของพละกำลังของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เหลือๆครับผม กับงานขุดเจาะหรือว่างานแต่งงาน งานหนักงานเบานี่ได้หมดครับงานฝีมือเหลียวยังจัดมาแล้วครับผมเนาะ กับงานโคกหนองนาที่ว่าทำยากๆหินหินนี่ ทีมงานพวกเรา control โดยเหลียวบุรีรัมย์กับคันนี้ครับ สบายชิวๆครับ ฮะตัวใหญ่ก็จริงครับเหลียวเอาแบบสบายๆครับเนาะ สามารถที่จะรีดจะแต่งปั้นคันแต่ง slope รูปร่างออกมาอย่างสวยงามครับเลขแปดเลขเก้าเลขสิบเหลียวทำได้หมดครับนี่ฮะ วันนี้พวกเราก็มารับหน้าที่ครับกับการขุดคลอง อ่าเรียกว่าคลองนะครับโอ้ห้วยขออภัยครับ ห้วยครับเรียกห้วยไผ่ครับตรงนี้ชื่อห้วยไผ่โอ้โหครับ คำนี้ครับเหลือๆครับผม ขึ้นมานี่คิวกว่าๆครับผมคิวครึ่งครับ ไม่มีกระดกเลยครับผมกับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับนี่ข้อดีของมันก็มีฮะ ข้อเสียก็คืออืดครับผมเอาเอาตรงๆครับข้อเสียอืดครับ ข้อดีนี่คือ พละกำลังครับเหลือๆฮะ แต่มันจะช้าไปหน่อยแค่นั้นเลยฮะ แต่ได้เนื้องานครับผมถือว่าได้เนื้องานเพราะว่าการขุดเจาะแบบนี้ เขาเรียกว่าใช้เรื่องของการขุดคิวดินได้เยอะกว่า การช้าแต่ว่าตักออกมาแต่ละตักเนี่ยเหลือๆฮะ เนี่ย เหลียวจะมีอุปกรณ์ประจำกายครับคือไม้แคะขี้ฟันครับน้องจะเป็นคนที่ถนอมรถมากครับนี่ฮะคือว่ามืออาชีพในการทำงานเนาะ อยู่ตรงไหนใครก็รักครับถ้าทำงานแบบนี้อยู่ตรงไหนใครก็ชอบครับเจ้าของรถรถหรือว่าเท่าแก่รถ ท่านใดที่ได้ไปก็ถือว่าโอเคฮะน้องทำงานร่วมด้วยเนี่ยถือว่าโอเคเพราะว่า save รถบ้างมากครับไม่มีการสลงสลัดครับทำงานนิ่งฮะ เป็นคนใจเย็นครับทำงานนิ่งมากครับนี่ฮะ คือ ผลงานที่ออกมาแล้วก็ฝีมือที่ประจักษ์แก่ สายตาแล้วก็ผลงานที่เชื่อถือได้ครับเหลียวบุรีรัมย์ครับ งานโคกหนองนามาขุดตรงไหนใครก็ชมครับ ฝีมือดี นะ ยิ่งทำยิ่งเก่งครับผมยิ่งทำยิ่งเก่งนะ โคกหนองนา ผมเอาวินวินเลยครับแต่ก่อนพวกเราเคยเจอซึ่งว่าผมเคยเห็นว่าเขาขุดกันสี่วันสามวันสี่วันเนี่ยเสร็จสามไร่ผมตกใจฮะ แต่ได้น้องมาอยู่ด้วยครับเหลียวบุรีรัมย์จัดเสร็จภายในสามวันสี่วันจริงครับ แล้วออกมาอย่างสวยงามครับนี่ฮะพวกเราก็คุยถึงโคกหนองนาเนาะคุยถึงทักษะของน้องๆครับด้วยแล้วก็คุยถึงเรื่องรถพวกเราด้วยครับเนาะ แล้วคุยถึงหน้างานพวกเราด้วยครับ ทีมงานไหนที่มี ทีมงานที่มีบุคลากรหรือคนขับที่มีคุณภาพเนี่ยทำให้เราโตได้แล้วก็มีชื่อเสียงได้ครับเนาะ อยู่ด้วยกันได้ครับแบบวินวินครับน้องก็โอเค ทีมงานก็โอเค ช่วยกันไปครับ เนาะ ขอให้คุยกันรู้เรื่องครับไม่ยากครับของแบบนี้เป็นเรื่องปกติครับมนุษย์ มนุษย์เหมือนลิ้นกับฟันนี่แหละครับคุยกันก็มีปัญหากันทุกอย่างครับพอคุยนานๆก็มีปัญหากันเนาะแต่เราต้องเข้ากันให้ได้จูนกันให้เข้าครับ งานแบบนี้ครับ ทำงานกลางแดดครับ เนาะคนขับแมคโครนี่เหนื่อยครับปวดหัวด้วย ถ้าเจองานห้วยไม่เท่าไหร่ครับเจอโคกหนองนาเนี่ยโอ้โห ยิงเจ้าของแปลงบางท่านนี่เรื่องไม่ค่อยน้อยเนี่ยจะปวดหัวมากๆครับ ฮะ มีหลายอย่างครับคนเราไม่ใช่ว่าเขาดีไม่ดีบางทีหน้างานเขาก็เป็นนิสัยของเขาอาจจะพูดเยอะไปนิดนึงทำให้คนขับหงุดหงิดครับ บางทีคนขับก็ ขับขับอยู่เมียก็โทรมาด่าครับก็หงุดหงิดเข้าไปกันใหญ่ฮะเนาะ นี่ฮะมีแอร์เย็นๆแต่ไม่ขับไม่ใส่ครับเพราะว่าเกรงใจน่าจะเกรงใจพี่เป๋ครับเพราะว่าพี่เป๋นี่แอร์เสีย น้องเลยมันน่าเกลียดครับ <laughs> เลยไม่กล้าเปิดแอร์ครับ ต้องยอมร้อนเพราะด้วยกันโอ้โหสุดยอดครับทีมงานพวกเราเนาะ คุยให้ฮาคุยให้สนุกครับพวกเราเนาะถึงจะฮาถึงจะสนุกจะได้เนื้องานได้ผลงานที่ออกมาประจักษ์ครับงานต้องผ่านมาครับอันนี้พวกเรารับงานอบต งานอำเภอ งานจังหวัดครับ เอาหมดครับอะไรที่ให้เราทำได้เราทำหมดครับเรามีหน้างานหลากหลายครับ เนี่ยโคกหนองนาก็ทำได้สวยขุดห้วยก็แจ๋วฮะนี่ฮะ ว่าเข้าไปพวกเราเนาะ ให้ดูบรรยากาศของพวกเราครับผมกับการรับผิดชอบหน้าที่แต่ละหน้าที่หรือว่ารับผิดชอบแต่ละหน้างานนะ เป๋ก็มีหน้าที่ของตัวเองครับรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรครับเนาะนี่ฮะแต่งคันแต่ง slope ไล่ลงมาเกาให้สวยงามครับเนาะ จริงๆรถใหญ่ก็จะเร็วกว่าครับแต่ว่าพวกเราก็มีรถเล็กแล้ว ก็ให้เป๋ทำหน้าที่ไป บางพื้นที่รถใหญ่เข้าไปเหยียบไม่ได้ครับ อ่าเราก็ให้รถเล็กแล้วครับเดินขึ้นด้านบนเนาะ นี่ให้ดูลำห้วยข้างนี้ฮะอันนี้ยังมองเป็นคลองไส้ไก่อยู่นะครับผมว่ามันเล็กครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยฮะพอเดินวนกลับไปก็จะเป็นลำห้วยที่สวยงามครับผมเนี่ยโดยคนการ control ของ ฝีมือของเหลียวบุรีรัมย์ครับผม เนี่ยพอเหลียวของเราเองครับ พอลูกอ่อนครับนี่ ครับ เขาเรียกว่าพ่อน้องข้าวหอมครับมาลูกสาวชื่อน้องข้าวหอมครับ ทุกวันนี้สมัยใหม่ครับ ลูกสาวโทรมาทุกวันครับทุกเสียบสามสิบนาทีครับอยากเห็นหน้าพ่อไม่รู้ว่าแม่ให้โทรหรือลูกโทรเองก็ไม่รู้ครับอันนี้ก็เราไม่รู้ไปถึงวงในของเขาเนาะนี่ฮะ พอเหลียวของเราทำงานตรงไหนใครก็รักครับ ไปทำงานตรงไหนใครก็ชอบอานิสัยดีทีมงานพวกเราครับทุกคนครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับนิสัยดีทุกคนเนาะ ไปอยู่ตรงไหนอ่าใครๆก็รักไปอยู่ตรงไหนใครๆก็ชอบครับฝีมือและอุปนิสัยครับเนาะ เป็นคนที่คุยได้พูดได้เนาะบอกกันได้ครับเนี่ย ฝีมือจัดจ้านครับ นะ เป็นผลดีกับน้องๆครับผมที่พัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆครับก็อาชีพอย่างนี้อยู่ได้อีกนานครับวงการนี้อยู่ได้ยาวไกลนะเป็นเรื่องที่พวกเราต้อง อ่าเนาะเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับงานขุดห้วยหนองคลองบึงมีทั้งปีทั้งชาติครับขุดกลบกลบขุดอยู่นั่นแหละครับเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ครับนะ แล้วก็แหล่งหรือว่าสถานที่จะให้ขุดเยอะๆมากมายครับเนาะต้องมีที่ขุดครับห้วยก็ตื้นเขินไปทุกวันครับขุดห้วยนี้พอสี่ปีข้างหน้าห้วยตรงนี้ก็ตื้นอีกขุดอีกครับผมเนาะ ไม่จบไม่สิ้นครับนะฮะ ขนาดถนนคอนกรีตใช้ปูนเทยังลอกแล้วลอกอีกครับถนนลาดยางครับเนาะพรวนดินยิ่งกว่าต้นไม้ครับผม นี่ฮะหน้างานพวกนี้ไม่รู้จักจบครับอายุยังน้อยพัฒนาตัวเองไปครับ นะ ให้ดูหน้างานของเรากันนะวันนี้ก็เล่ากันไปเรื่อยๆเล่าสู่กันฟัง เรามาอยู่หน้างานกันขุดลำห้วยฮะ ลำห้วยไผ่ครับผมนะบ้านโนนสว่าง ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ กับหน้างานหน่วยที่สองครับต้องเรียกหน่วยที่สองครับไม่อยากเอาหน่วยที่หนึ่งฮะหน่วยที่สองครับพวกเราเฟสุรินทร์เหลียวบุรีรัมย์ครับหน่วยที่สองของพวกเราครับผม กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ หน้างานขุดลำห้วยที่อำเภอกระสังครับเนาะ อีกทีมหนึ่งของเราครับ เจ้าเจดมือไวหรือเจดเรซซิ่งครับอยู่ที่ลำปลายมาศครับ ตอนนี้กำลังขมักเขม้นนะครับกับการหาปลาครับผมเนาะ อันนั้นสูบสระหาปลาครับ สระได้งานโครงการขนาดใหญ่ครับพวกเราเนาะหน้างานพวกเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับก็ขอขอบคุณผู้ที่อุปการะมีผู้อุปการะคุณกับพวกเราครับเนาะที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำงานครับเนี่ย ต้องมีฝีมือต้องโชว์หน่อยครับ ถ้าทำดีครับท่านนายกท่านจะให้งานทำอีกครับผมพวกเราก็ต้องเอาให้ดีที่สุดครับผมเนาะเนี่ยขอบคุณท่านนายกลำดวนครับที่ เลือกพวกเรามาทำงานครับเนาะที่ได้โอกาสครับรับใช้ท่านครับ โอ้โหครับดูคำนี้สิครับ เหลือๆนี่ครับพละกำลังเหลือๆครับ ลองมองงานครับผมถ้าร้อยสี่สิบร้อยสามสิบห้าครับ เจอเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อุ้มมาครั้งหนึ่งเนี่ยครึ่งต่อครึ่งครับ ครึ่งต่อครึ่งเลย เนื้องานได้เยอะกว่าครับ ยิ่งคนขับเป็นเนี่ย ขับคันใหญ่ๆเนี่ยเหมือนแมวเชื่องเชื่องเลยครับชิวๆเลยเนาะ ธรรมดาไปเลยครับดูมองดูธรรมดาไปเลยสำหรับเขานะครับไม่ใช่สำหรับเรา สำหรับผมเนี่ยขับไม่เป็นเนาะก็ไม่กล้าพูดอะไรมากมายนะเพราะเราขับไม่เป็น ให้ดูกันยาวๆครับผมกับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับผมกับหน้างานขุดลอกครับผม เนี่ยวันนี้ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับเต็มที่กับงานครับผม วันนี้สักครู่ก็จบแล้วครับแล้วก็จะวนออกมาฮะ อย่างพอเลี้ยวก็จะขับวนไปนี่ฮะวนออกไปนี่ฮะวันนี้น่าจะได้เพิ่มเติมฝั่งนี้ฮะ น่าจะได้เห็นภาพว่าคลองความกว้างที่สิบห้าเมตรประมาณไหนฮะเนี่ย แบบนู้นครับแบบที่เราเห็นเนี่ยนี่ฮะตัวคลองเก่าครับเป็นประมาณนั้นครับเนาะ ก็เราก็จะทำเชื่อมกันแต่ว่าทางหมู่บ้านบอกว่าจะขอเป็นอ่า วางท่อแทนว่างั้นเนาะ ก็ไม่มีปัญหาครับได้หมดครับผม โอ้โห นะฮะอากาศร้อนแต่ไม่ยอมเปิดแอร์ครับไม่ใช่แอร์เสียนะครับผมเนาะ เหลียวบอกประหยัดไฟด้วย ให้ใจพี่เป๋ว่างั้นเนาะ ช่องพวกเราก็พูดไปสนุกสนานครับอย่าถือสาครับบางครั้งสาระก็มีแล้วก็ไม่มีก็ได้เนาะมีมั่งไม่มีมั่งครับผสมผสานให้สนุกสนานครับเราทำคอนเทนต์ให้สนุกสนุกครับดูแลดูเรื่องของการทำงานของรถแล้วก็ดูเรื่องของทีมงานพวกเราครับเนาะ ก็พวกเรามีความเป็นมืออาชีพพอที่จะรับงานใหญ่ๆได้เนาะให้ท่านใดเผื่อท่านใดที่เข้ามาชมเนาะหรือผู้ประกอบการใหญ่ๆหรือผู้ที่จะว่าจ้างเรื่องการขุดโคกหนองนาขุดห้วยหนองคลองบึงขุดคลองไส้ไก่ขุดสระ บอกมาได้เลยครับผมเนาะยินดีรับใช้ครับเพราะว่ายิ่งเรื่องโคกหนองนาเนี่ย ต้องยกให้ผอเหลียวครับผมผอเหลียวนี่ถือว่า มือกระบี่มือหนึ่งครับมือต้นๆของบุรีรัมย์เราเลยครับผมเนาะ ผมกล้าพูดตรงนี้ว่าทีมงานพวกเราถือว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งเหมือนกันเรื่องการขุดโคกหนองนา ยิ่งน้องได้อยู่ทีมงานพวกเรายิ่งแต่โอ้โห ไปโลดครับปีนี้อำเภอกระสัง จะยกให้ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์แล้วก็ผอเหลียวครับจัดการทั้งทุกแปลงครับ ถ้าขี้เรก็ต้องเขาแหละครับที่คนทำเนาะ พ่อไม่ให้ใครมายุ่งครับทีมงานของเราก็เหลียวคนเดียวอ่าขี้เรมานี่ต้องโทษเหลียวครับไม่โทษใครครับเนาะ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับอ่ะเดี๋ยวจะให้พอพอเหลียวยกพุ่งจีโชว์ซะหน่อย ทักทายกันซะหน่อยครับเนาะ อ่ะ ชูบุงกี control เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี มา นี่ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับนี่เร็วมากใกล้แล้วครับแป๊บเดียวครับ โอ้โหยิ่งทำยิ่งเร็ว สวัสดีครับ